งานนี้ต้องบอกว่าทนายอนันต์ชัยชัดเจนเต็มระบบอีกเช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะครับมันมีประเด็นเปิดศึกอีกหนึ่งยกของแม่เด็กเชื่อมจิตนะครับที่ไปร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอให้คุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กเชื่อมจิตนะครับหลังจากที่ทนายอนันต์ชัยไปยื่นหนังสือที่สำนักงานอัยการสูงสุดประกอบกับตั้งคำถามว่าเด็กอเด็กเชื่อมจิตนั้นเนี่ยนะครับมีอาการเป็นเด็กออทิสติกด้วยหรือไม่ทนายอนันต์ชัยตั้งคำถามนะครับแล้วก็เป็นการตั้งข้อสังเกตออกมาแต่ทำให้แม่ของเด็กเชื่อมจิตนั้นเกิดความไม่พอใจนะครับแต่ระดับทนายอนันต์ชัยแล้วเนี่ยนะครับคนจริงไม่มีเว้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วหลังจากนั้นทางด้านของเอ่อศาลก็นัดไต่สวนนะครับนัดไต่สวนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ล่าสุดทนายอนันต์ชัยออกมาตั้งคำถามนะครับว่าการไต่สวนที่ว่านั้นเนี่ยเป็นการไต่สวนฝ่ายเดียวหรือเปล่ายังไม่เกี่ยวข้องกับทนายอนันต์ชัยหรือไม่ลักษณะก็เป็นการตั้งคำถามเหมือนเดิมแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับทนายอนันต์ชัยบอกว่าระดับทนายแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหายห่วงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียกจากพนักงานสอบสวนหรือว่าศาลแกเป็นทนายว่าความมืออาชีพ แกไปอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแกเป็นทนายมืออาชีพแบบว่ากันง่ายๆเพราะแกไม่ใช่ทนายความที่ว่าความไปแล้วก็ไปขอทานอุ้ย คุณผู้ชมครับแล้วไปขอทานทำตัวเหมือนชูชกไม่ต้องไปว่าความให้กับชาวบ้านแต่ไปขอรับเงินบริจาคพูดแบบนี้หลายคนก็เอ๊ะชักคุ้นๆนะครับว่าจะหมายถึงใครทนายความอาชีพนะไม่ใช่ทนายความที่ว่าความไปแล้วขอทานไปเหมือนชูชกอื้อหือสวนกลับเนี่ยนะฮะอย่างชัดเจนอย่างดุเดือดก็คือตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับแล้วโพสต์ล่าสุดของทนายอนันต์ชัยที่ผมอัปเดตนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นรายละเอียดเนี่ยไปดูใน Facebook ของแกได้แกประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะครับเป็นข้อๆเลยนะครับ กระบวนการของ ขบวนการเชื่อมจิตอ่ะเป็นข้อๆทั้งเรื่องการเชื่อมจิตการพูดถึงพระพุทธเจ้าอะไรต่างๆนานาแล้วก็มติของมหาเถระสมาคมบอกว่าตำรวจกองบังคับการปอทนะครับต้องเข้าแล้วนะนะต้องเข้าแล้วต้องรีบเข้ามาตรวจสอบแล้วก็จัดการได้แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละข้อที่นำเสนอผ่านสื่ออ่าผ่านระบบอินเทอร์เน็ตออกมานั่นเนี่ยนะครับจะเข้าข่ายว่าผิดกฎหมายหรือไม่เพราะฉะนั้นตำรวจอีกหนึ่งองค์กรนะครับปอทต้องรีบเข้ามาจัดการหรือว่าแก้ไขสะสางปัญหาโดยด่วนนะครับสัปดาห์หน้านะครับตั้งแต่วันที่สี่วันที่ห้าเป็นต้นไปขบวนการเชื่อมจิตเนี่ยจะออกมาเป็นกระบวนท่าเลยนะครับเพราะจะเดินทางไปทั้งกระทรวงพมแต่รัฐมนตรีบอกไม่ว่างไม่ว่างแล้วจะไปอยู่หรือเปล่าแล้วก็จะเดินทางไปพบกับผู้อำนวยการสำนักพุทธด้วยและเข้าใจว่าน่าจะมีบางคนนะครับต้องรีบเดินทางไปที่สน.ทองหล่อรอคุณอยู่เช่นเดียวกันครับ หมูทุบยุคนสุดยอดสินค้าคุณภาพจากอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นของชุมชนขึ้นชื่อหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะอันนี้ผมเลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดีสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนชุมชนนะครับชุมชนของแท้แน่นอนเลือกแต่ของอย่างดีสดใหม่ผลิตใหม่ๆนะครับเอามาให้กับคุณผู้ชมแผ่นเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมฮะ แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยฮะแผ่นใหญ่ๆหมูล้วนๆเลยนะครับและที่สำคัญทำสดใหม่ด้วยนะครับสินค้าชุมชนขึ้นชื่อนะครับถ้าจะบอกว่าเป็นของ สุดยอดของไทยสุดยอดของชุมชนเนี่ยบอกได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมากคุณผู้ชมมันหอมมันสดมันใหม่นะ ชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะฮะถุงใหญ่เลยฮะสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมาก นะ หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือ inbox ก็ได้นะฮะเนี่ยฮะ ผมกินเข้าไปแล้วยังมันพอดีคำนะหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท สนใจเพียงคำว่าสนใจเข้ามานะครับเนี่ยฮะ เนื้อหมูแผ่นสวยๆแล้วเมื่อกี้ผมแกะออกมาให้ดูเลยไหมฮะ กินเข้าไป คือมันมันสัมผัสได้ถึงหมูเนื้อเน้นๆและเป็นของชุมชนช่วยเหลือชุมชนสนับสนุนชุมชนเป็นจุดยืนของผมยุคนและก็ทีมข่าวอยู่แล้วนะครับรายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำข่าวนะครับช่วยเหลือทีมงานเข้าไปนะครับเนี่ยฮะชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่เป็นสินค้าชุมชนคุณภาพอย่างยิ่งนะครับมาต่ออีกอันหนึ่งครับ อันนี้จากนครปฐมนะชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอันนี้หมูแผ่นนะครับร้อยกรัมนะฮะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะอันนี้เก้าสิบเก้าบาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยผมแกะเลยนะแกะให้ดูอีกอันหนึ่งนะฮะ หมูทุบเมื่อสักครู่จากสิงห์บุรีนะฮะอันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นจากนครปฐมกรอบนะแผ่นเนื้อเน้นๆเลยผมไปตามหาของผมอะนะผมจะเป็นคนไปตามหาของอร่อยก็คือสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนดูด้วยแผ่นนะฮะ สนับสนุนช่วยเหลือชุมชนนะครับเนี่ยฮะอือหือ อืมฟังเสียงกรอบอร่อยมากนะ ชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทนะฮะหมูแผ่นร้อยกรัมชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับจะถูกกว่าหมูทุบหน่อยหนึ่งเนี่ยฮะ สนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ผมยืนยันนะผมไปออกตามหาสินค้าเนี่ยผมจะเลือกแต่ของดีๆมาจัดจำหน่ายนะ เพราะจุดยืนของผมเนี่ยเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านอยู่เคียงข้างชาวบ้านชุมชนชุมชนนะฮะผมก็จะขายของชุมชนของชาวบ้านแบบเนี้ย ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับอุดหนุนสินค้าของทีมข่าวยุคนได้สนับสนุนชาวบ้านวิสาหกิจชุมชน สนับสนุนทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปแบบนี้นะฮะและที่สำคัญอย่าลืมนะ ได้ของดีมีคุณภาพแน่ๆเนี่ยเนี่ยหมูแผ่น เก้าสิบเก้านะร้อยกรัม จากนครชัยศรีนะเอามาจากถิ่นเลยเอามาสดๆใหม่ๆหมูทุบจากพรหมบุรีสิงห์บุรีเอามาจากถิ่นเลยนะอันนี้ร้อยร้อยสามสิบเก้านะร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ น้ำพริกกากหมู สูตรผมเองเลยสูตรแม่ยุคนอ้าวสูตรแม่ยุคนแล้วก็ adapt ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยนะเนี่ยฮะชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะร้อยกรัมบวกๆเหมือนกันคุณผู้ชมดูกากหมูนี่กากหมูทอดสดใหม่ใส่ให้เบิ่มๆเลยนะเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมครับเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยฮะเป็นสูตรเมืองน่านนะครับเป็นสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวบ้านเกิดผมเองสูตรของคุณแม่ผมเองนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับเก้าสิบเก้า ร้อยกรัมบวกบวกอ่าถุงร้อยกรัมบวกบวกนะครับนี่ฮะนะมีน้ำพริกกากหมูนี่สูตรเมืองน่านนะแล้วก็ทอดกากหมูชิ้นกำลังสวยเลยแปะเอาไว้ข้างบนเบิ่มๆเลยนะฮะให้เป็นพิเศษเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับนี่ฮะน้ำพริกกากหมูนี่วันนี้นำเสนอสามอย่างนะทั้งน้ำพริกกากหมูหมูแผ่นแล้วก็ หมูทุบนะพูดแล้วก็สุดยอดเลยนะครับสำหรับสำหรับสินค้าการนำเสนอและก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนพวกเราชุมชนไทยนะชาวบ้านนะครับมีรายได้เพื่อพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพเป็น signature เป็นลายเซ็นของแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยด้วยนะครับให้เข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปครับ